ยอมรับที่ไม่เล่น
ขาวกิ่งทองน้อยชนกับขาวงามสองเมืองขาวกิ่งทองน้อยชนกับขาวงามสองเมือง รุ่นประจำวันประจำรอบจริงท่ามาดกล้องทอดเต็บไทยเส้นพงนะครับ นี่คือขาวงามสองเมืองกับขาวงามสองเมืองจากจังหวัดตรังครับ ขาวงามสองเมืองจากจังหวัดตรังครับ ครับคู่นี้ชนควายลาลานาแสนหนึ่งหมื่นรวมรองรวมแล้วก็3 ล้านครับ รวมแล้ว3 ล้านครับลานาแสนหนึ่งหมื่นครับลานาแสนหนึ่งหมื่นรวมแล้ว3 ล้านครับ
รอคอยการเดินทาง
3,200,000ครับ ลานาแสนหนึ่งหมื่นควายลาครับเซตกับคนหมากเดี๋ยวกูเอกเป็นเซตคนหมาก ควายหนานนข้าวรู้ทั้งเวลาควายหนานนข้าวทั้งเวลาครับ ครับ ขาวกิ่งทองน้อยก็นักชายอยู่ขว้าถาบอลนาโนดครับ ขาวกิ่งทองน้อยกับขาวกิ่งทองน้อย ส่วนขาวทองเมืองนี่เป็นแดงว้านะครับ ขาวราโนดนี่เป็นข้าว ซ่องซอบนะครับซ่องซอบ ซอบลาลาน 510,000กับ3 ล้านว่าบาทนะครับซ่องซอบนี้กับ3 ล้านว่าบาท ครับก็เป็นอีกไฟหนึ่งที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจเดียว แดงเป็นรองครับแดงเป็นรอง อาการเผลออาการตื่นโดยโจ เดี๋ยวเรียกว่าคึกเรือวันเผลอนักเดียวรู้แล้ว ฝ่ายทีมระโนดกับตัวเข้า เผลอกับเผลอ ค่อนข้างจะตื่นแปลกๆกับควาย แดงกับควายแดง เป็นรองอาท่ามันก็แดง นี่แดงจูแดง นี่ ขาวหรือแดงแดงหรือขาว ไปแล้ว2 นาทีไปแล้ว2 นาทีนี่สู้แล้วแดงจากตรังกับขาวระโนดครับ นี่ ไอ้แดงอัดเข้าไปนี่ ขาวระโนดครับขาวระโนด ทีมไหนว่าโดมระโนด ครับรองไอ้ตัวแดงนะรองตัวแดงครับผมจอบ ไปแล้ว4 นาทีไปแล้ว4 นาที นี่ ไอ้แดงแทงแล้ว แทงบิดหน่อย แทงบิด แทงบิด ผ่านแล้ว 5 นาที ผ่านแล้ว 5 นาที 5 นาทีผ่านครับ 5 นาทีผ่าน นี่ ไอ้ขาวจี้ไป ไอ้แดงโต้มา นี่ สมศักดิ์ศรีวัว 3 ล้านครับ นี่ 3,220,000 3,220,000 สมศักดิ์ศรี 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 แดงจากตรัง ขาวจากระโนดครับ นี่ ไอ้แดงกดไป นี่ นี่ สู้ครับสู้ ผ่านแล้ว 7 นาที ขาวก็โต้ ไอ้แดงก็จี้ไป ผ่านแล้ว 8 นาที ผ่านแล้ว 8 นาที คู่เอกพิเศษชิงเสื้อสามารถประจำวันประจำรอบ นี่ ไอ้ขาวพาไป ขาวระโนด นี่ ไปกับปลายยอด นี่ ปลายยอด นี่ 9 นาทีกว่า 10 นาทีครับ 10 นาที ผ่านแล้ว 10 นาที นี่ ไอ้แดงหวดมา นี่ ไอ้แดงหวดดอกนี้ ไอ้แดงหวดเลย พาอีกต่างหาก พาอีกต่างหาก นี่ แดงตรังเป็นรอง แดงตรังเป็นรองตลอด ครับ ตรังเป็นรองตลอดครับ ตัวแดงครับ ตัวแดงจากตรังเป็นรองตลอด นี่ ปลายยอด ปลายยอด ไอ้แดงอัดมา แดงตรังพามา แดงตรัง ขาวระโนดโต้ไป 11 นาที ตื่นเต้นทีเดียว นี่ นี่ โต้กัน นี่ ไอ้ขาวก็โต้ ฝีมือทั้งคู่ครับ ฝีมือทั้งคู่ นี่ ไอ้แดงหวด
แบงค์ 5,000 นะ ต่อรองได้ โอ้ 4,000 พอ
นี่ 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 ลอย ขาวกระโตมา ขาวกระโตมา นี่ ขึ้นบนครับ ขึ้นบน แดงขึ้น แดงขึ้น ไอ้ขาวพา ขาวพาไป ขาวพาไป พาไป แดงโต้มา ฝีมือกับฝีมือนี่ ฝีมือกับฝีมือ นี่
ไม่แกสะดวกหรอ
นี่
เราลบมาดู อะไร เราลบมา ติดต่อเลยนะ แต่ดำไปที่ตัว
ผ่านแล้ว 17 นาทีครับ ผ่านแล้ว 17 นาที นี่ กดไว้ นี่ แดงมีประโยชน์ แดงประโยชน์ 18 นาที 18 นาที นี่ ไอ้ขาว ชั้น 2 ครับ ชั้น 2 ไอ้ขาวเป็นต่อ 17 ครับ นาทีนี้ 1,700 ชั้น 2 17 นี่ 19 นาทีครับ 19 นาทีผ่าน
ขึ้นไม่อยู่
ผ่าน 20 นาทีครับ ผ่าน 20 นาที เป็นเดิมพัน 3,020,000 ครับ คู่นี้ 3,020,000 ไม่ธรรมดา นี่ เลี้ยวกัน หมุนกัน นี่ ปลายยอด ควายขาวนี่ก็มาเต็มถัง เต็มกะละมัง เต็มโคม เต็มชาม เดี๋ยวควายขาวจากระโนด เป็นต่อตลอดครับ เป็นต่อตลอด 21 นาทีที่ผ่านมา ขาวเป็นต่อตลอด นี่ นี่ ผลักไว้ ผลักไว้ ขาวก็แน่นครับ เหนียวครับ เหนียว เหนียวหนึบ เหนียวหนึบ นี่ กดไปบน ไอ้แดงพาไป แดงพาไป ไม่มีเสียเหลี่ยมเสียมุมกับควายขาวเองครับ <coughs> ถือเป็นซุปเปอร์ควายกับควายแทงงิ้วแทงหดอยู่นะนี่เพชรได้ครับ วัวคลาสสิกครับ คลาสสิก ราคาไป 15 นะครับ ยิ่งชนยิ่งเป็นรองเลยครับ ควายแดง แดงตรังครับ
มองว่า มองว่า ร่างหยาบ ไปแล้ว ไปแล้ว
ราคาไป 1,400 นี่แดงอวด
4 ต่อ 2 4 4 ต่อ 4
ผ่านแล้ว 24 นาที แดงกลับเป็นรอง 1,400 นี่ ขาวยังแข็งแกร่ง แดงยังโต้ได้ นี่ นี่ แข็งแกร่งครับ ควายขาวครับ แข็งแกร่ง ไอ้ขาวยังพาไป ไอ้แดงห้อยบนครับ แดงห้อยบน นี่ ได้จังหวะก็กดไป ไอ้แดงอัดมา ไอ้แดงโต้ไป ไอ้ขาวพามา ไอ้แดงโต้คืนไป นี่ นี่ หมุนหมุนเวีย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 นหมุนหมุน นี่ ผ่านแล้ว 27 นาทีครับ ผ่านแล้ว 27 นาที นี่ ไอ้แดงก็โต้คืนมา นี่ ไอ้ขาวพาไป ไอ้แดงอัดคืนมา ความมันที่สัมผัสได้ นี่ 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 ไอ้ขาวมีอาการ ขาวมีอาการ ขาวก็มีอาการครับ ขาวก็มีอาการ
อย่าแพ้บอก อย่าแพ้บอก
ราคาอยู่ที่เบอร์ 9 นาทีนี้อยู่ที่เบอร์ 9 นี่ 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 ไอ้แดงอัดเข้าไป แดงอัดเข้าไป นี่ ก่อนเหนื่อยกันทั้งคู่ครับ 29 นาที ผ่านแล้ว 29 นาที 29 นาที อันนี้ขาวไปทักทายก่อน แดงไปหลัง นาทีนี้พร้อมอยู่พร้อมไป 1,400 นี่ แดงยังมีประโยชน์ นี่ แดงยังมา นี่ ไอ้ขาวมานะ ขาวระโนด แดงตรังครับ นี่ นี่ ไอ้แดงถอย นี่ แดงถอด แดงถอย แดงถอด แดงถอยครับ แดงต้านไว้อยู่ 3,200,000 ครับ 3,220,000 กับควายขาวระโนด นี่ แดงก็ชนดีครับ แต่ว่าขาวครับแข็งแกร่ง เต็มกะละมัง เต็มถัง เต็มโคม เต็มชามมาครับ ไม่ยุบ ไม่หย่อน ไม่อยู่ ไม่โย ไม่เย ครับ ไม่ป๊อกแป๊ก ไม่โลเล ครับ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับ ที่ดุเดือดแล้วแหละ ราคานี่ 20,000 ครับ ครับ รับเสื้อสามารถครับ ครับ ก็รับเสื้อสามารถนะครับ จาก สส. เทพไท เสนพงษ์ครับ สวยงามสุดหรูสุดหล่อเดียวครับ